สวัสดีค่ะ เวลาเราจะบินไปออสเตรเลียทีไรทำไมถึงตื่นเต้น อาจจะเป็นเพราะว่าเราเจอปัญหาบางอย่างบางสิ่งที่เราเองก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ เราก็เลยจะเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับฟัง เราเองก็เคยบินไปที่ประเทศออสเตรเลียหลายครั้งแล้ว แต่ด้วยความที่เวลาไปทีไรเราก็จะไปกับสามีของเรานะคะ คือสามีเราก็เป็นคนพาเราเดินทาง เราก็เลยแบบไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไร เพราะว่าก็ต้องการเดินตามหลังเขาเท่านั้น เราก็แค่เดินตามหลังของพ่อใหญ่ฝรั่งเท่านั้น พวกเราก็เดินทางไปด้วยกัน นี้ก็ที่สนามบินสุวรรณภูมิที่เราก็เตรียมห่อข้าวเหนียวแล้วก็ เนื้อย่างเนื้อทอดมาด้วย เพราะว่าเราเองไม่อยากจะลงไปข้างล่างเพื่อทานอาหาร ครั้งก่อนเมื่อปีที่แล้วนะคะ วันที่ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2568 เราจำได้แม่นเลย เราบินไปหาพ่อใหญ่ฝรั่งครั้งนั้น เราเองก็ตื่นเต้นไม่ไหว เดี๋ยวเราจะเล่าถึงเหตุการณ์ในวันนั้นให้ฟังสักหน่อยนะคะ หลังจากที่เราบินมาจากขอนแก่นแล้วก็มาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิ วันนั้นเราจะบินไปที่ออสเตรเลีย ในเวลา บ่าย 4 โมงเย็น แล้วเราก็มาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิจากขอนแก่นนะเรามาถึงตอน เวลา 10 โมงเช้า เราก็มานั่งรอเช็คอินอยู่ตรงที่เก้าอี้ของผู้โดยสารนั่นแหละ แล้วทีนี้เนี่ย พอเวลา 11 นาฬิกานี่ เราเกิดหิวข้าวขึ้นมา เราเองไม่อยากจะนำกระเป๋าสัมภาระลงไปข้างล่างด้วย เพราะว่าเวลาลงไปข้างล่างเนี่ย มันก็จะเป็นการที่ว่าพะรุงพะรัง เราเองก็เลยต้องการที่จะนำกระเป๋าไว้ที่ ตรงเบาะที่นั่งเรานั่นแหละ อยู่ตรงด้านหน้าของเบาะที่นั่งนั่นแหละ เราก็เลยหันไปหาเพื่อนที่ คือคำว่าเพื่อนนี่คน ไม่ได้เป็นเพื่อนนะคะ หมายถึงว่าผู้โดยสารที่อื่นที่เขามานั่งอยู่ตรงนั้น เราก็เลยบอกว่า ฉันขอฝากกระเป๋าหน่อยได้ไหม ฉันหิวข้าวมากเลย ฉันจะลงไปที่ศูนย์อาหารที่อยู่ชั้นล่าง แล้วก็ฉันจะไปแค่ 30 นาทีเนี่ย ฉันก็คงจะขึ้นมาอยู่หรอก แล้วเขาก็รับปากนะคะ เราก็เลยลงไปข้างล่างที่ศูนย์อาหาร พอเราลงไปข้างล่างนั้นน่ะ มันบังเอิญคนก็แน่นแน่น เราก็เลยคิดว่า โอ๊ย ตายแล้ว มันจะทานอาหาร 30 นาทีนี่ก็คงจะไม่ทัน เราก็เลยกินข้าวให้มันเสร็จนั่นแหละ ก็เป็นชั่วโมงอยู่นะคะ กินเสร็จเราก็รีบมาหากระเป๋าที่เราฝากเขาเอาไว้ ก็ขึ้นมาทางบันไดเลื่อนขึ้นมาเนาะ พอขึ้นมาเนี่ย เราก็มองหาตรงที่เรานั่งอยู่ตรงเก้าอี้นะคะ มองหากระเป๋ายังไงก็ไม่เห็น แล้วเราก็ไม่เห็นคนที่เราฝากกระเป๋าไว้ด้วย เขาก็คงจะไปทางอื่นแล้วแหละ เราก็เลยคิดว่า โอ้ยกระเป๋าเราหายแน่ๆ เราก็ตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะถึงเวลาเช็คอินแล้ว เราก็เลยวิ่งกระหืดกระหอบ เดี๋ยวเราจะให้ดูเด็กฝรั่งคนนี้นะคะ เขาก็มีทักษะชีวิตที่ดีเนาะ เขาไม่งอแงไม่นั่งอยู่กับพ่อแม่เขาก็เล่นสไลด์กระเป๋าไปมาแบบนี้ตั้งนานแล้ว เนี่ยมีความสุขของเขา เรารีบขึ้นไปที่ชั้น 6 เพื่อแจ้งกับเจ้าหน้าที่ Lost and Found เราเองก็บอกว่าเราวางกระเป๋าไว้ตรงเบาะผู้โดยสารแถวแถวเบาะผู้โดยสาร ใกล้ๆกับบันไดทางขึ้นนั่นแหละ แต่พอเราหาดูตอนที่เราไปกินข้าวมาแล้วนี่มันไม่เห็น เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าลองดูสิกระเป๋าในนี้น่ะเป็นกระเป๋าของคุณไหม เราก็เลยบอกว่า โอ้ยกระเป๋ามีอยู่ 2-3 ใบในนี้ ไม่มีกระเป๋าดิฉันสักใบเดียว ดิฉันจะทำยังไงดี ดิฉันก็ตื่นเต้นมากเลยนี่จะทำยังไงดี เขาก็เลยบอกว่าใจเย็นๆนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีบันไดทางขึ้นอยู่ 2 บันไดด้วยกัน บางทีคุณอาจจะจำผิดก็ได้ คุณดูไหมว่าคุณวางกระเป๋าไว้ตรงประตูทางออกหมายเลขเท่าไหร่ เราก็บอกไม่ได้ว่าประตูทางออกหมายเลขที่เราวางไว้น่ะ มันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเราไม่ได้สังเกต สุดท้ายเราก็รีบลงลิฟต์มาแล้วก็เดินตามหา ก็ไปเจออยู่ที่ตรงบันไดทางขึ้นอีกมุมหนึ่งเราเองก็หลงมุมค่ะท่านผู้ชมจริงๆแล้วอ่ะ มันมีบันไดทางขึ้น มันไม่ใช่ว่ามีอันเดียว เราเองพอเห็นแล้วเราดีใจมากเลย โอ้ยตอนแรกเราก็นึกว่ามีคนนำกระเป๋าเราไปหรือว่าเอากระเป๋าเราไปแจ้งแล้ว เพราะว่าเขาก็ประกาศให้ฟังอยู่เป็นระยะระยะว่าห้ามนำกระเป๋าทิ้งไว้ ตรงที่ ในนี้แหละในอาคารในที่ไหนก็ตามแต่นี่เขาห้ามทิ้งกระเป๋าเอาไว้ กระเป๋าของเราอยู่ที่ไหน ตัวเรากับกระเป๋าจะต้องอยู่ด้วยกัน สุดท้ายแล้วเราก็ทันเวลาเช็คอินอยู่นะคะ เพราะว่าเราเองก็รีบร้อนมาก ตื่นเต้นแต่ก็ทันเวลาเช็คอินอยู่ พอเราเช็คอินเสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องไปต่อเครื่องที่กวางโจว คือครั้งนั้นน่ะ มันไม่มีสายการบินตรง แต่วันนี้นี่เรามาครั้งนี้นี่ เป็นสายการบินตรงเจ็ตสตาร์ แต่ครั้งนั้นนี่จะต้องไปต่อเครื่องที่ กวางโจว เราเองก็ตื่นเต้นกับการต่อเครื่อง แต่สุดท้ายเราก็ไปถึงบริสเบนอยู่นะคะ ไปถึงที่พ่อใหญ่ฝรั่งอยู่แต่ว่าเราก็ตื่นเต้นนั่นแหละ อ๋อ เราลืมพูดไปนะคะว่าทางสายการบินสุวรรณภูมิของเรานี่หรือว่าสายการบินอื่นๆก็ตามแต่นี่เขาก็ประกาศชัดเจนว่า ห้ามผู้โดยสารหรือว่าใครก็ตามแต่นี่รับฝากกระเป๋าโดยเด็ดขาด ครั้งนั้นเราก็เลยตกใจมากกลัวเขาจะเอากระเป๋าของเราไปทางอื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายมันก็ยังอยู่ที่เดิมนั่นแหละท่านผู้ชม อันเนื่องจากว่ากระเป๋าของเรานี่มันเป็นกระเป๋าสำหรับโหลด แล้วก็มันเป็นกระเป๋าที่มีความชัดเจน มันไม่ใช่ว่าเป็นกระเป๋าแบบห่อๆอะไรอย่างนั้นเนี่ย แล้วคนที่นั่งอยู่เขาก็คิดว่าเป็นของคนนั้น แล้วคนนั้นก็คิดว่าเป็นของคนนี้อะไรอย่างนี้ เขาก็เลยแบบไม่มีอะไรที่จะต้องผิดสังเกต กระเป๋าของเราก็เลยยังอยู่ แต่เราก็ไม่อยากจะเกิดเหตุการณ์ที่ว่าตื่นเต้นแบบนี้อีกแล้ว เราก็เลยวันนี้เราก็เลยห่อข้าวเหนียวแล้วก็ พวก เนื้อย่างเนื้อทอดแล้วก็หมูทอดมานั่งกิน อย่างสบายอารมณ์ไม่ต้องไปกังวลแต่อย่างใด
Boarding at gate F2. Please board at gate F2.
จุดเช็คอินของเราก็จะเป็นอักษร M เราก็มาดูที่ flight board
เจ็ตสตาร์ แอร์เจสโคมา
ถึงเวลาเช็คอินแล้วค่ะ ในเวลา 17 นาฬิกา เพราะว่าเครื่องจะออกเวลา 3 ทุ่ม 40 นาที เช็คอินเสร็จแล้วก็มาตามป้ายเลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ จากหมายเลข2เราก็มาต่อที่หมายเลข3มีการตรวจกระเป๋าแล้วก็ตรวจค้นตามตัว หลังจากนั้นก็มาสแกนพาสปอร์ตด้วยการใส่ลงไปในเครื่อง ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาคอยช่วยเหลืออยู่นะคะ ถ้าหากว่าท่านใดแบบ หนักใจเรื่องที่จะทำขั้นตอนอะไรต่างๆนี่เจ้าหน้าที่เขาก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลืออยู่แล้ว หลังจากที่เราวางพาสปอร์ตบนเครื่องเสร็จแล้วนี่ ประตูเล็กๆเขาก็จะเปิดออกให้เราเดินเข้าไป เราก็ถ่ายภาพใบหน้าของเรานะคะ เรายื่นใบหน้าของเราไปถ่ายภาพ จะมีเครื่องเอาไว้สำหรับถ่ายภาพนะคะ ด้วยการถอดหมวก ถอดแว่นตา ถอดแมส เด็กคนนี้ก็เก่งมากนะคะ เขาแบบเล่นแบบ นำกระเป๋ามา การห่อข้าวเหนียวมากินที่สนามบินนี่มันก็ทำให้เราแบบมีความสะดวกสบาย ไม่ต้องทิ้งกระเป๋าไปไหนก็ทำให้เรามีความปลอดภัย ในตัวเอง ตอนนี้ก็มานอนพักผ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่า เรามาตั้งแต่เช้าเราก็เลย มาเจอที่นั่งแบบไม่มีใคร อยู่ตรงประตูทางออกเราก็เลยนอนเลยค่ะ ขอขอบพระคุณทุกการรับฟังรับชมกด Subscribe และติดตามนะคะ Thank you for watching and subscribing. See you later. Goodbye. Bye bye.